เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Academia Heart of Hero นะครับผมหลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราได้สุ่มกันอย่างบ้าคลั่งน้ำจนหมดตัวแล้วครับผมก็เป็นอันน่าพอใจนะครับแต่เสียดายที่ว่าเราไม่ได้ฮีโร่อันดับ 2 แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับตัว 5 ดาวนะครับนี่กี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมนับก่อนนะ <laughs> ได้มาเยอะจัดนะครับนี่มีเดกุนะครับ1ตัวมีอีดานะครับ2ตัวโมโม่3ตัวเดกิ4ตัวนะครับออไม้5ตัว และสเตนนะครับจอมโจรของเรานะครับตัวที่6นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า6ตัวนี้เนี่ยแต่ละ skill เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับและจะโหดไหมนะครับนี่ครับตัวที่1นะครับผมตัวที่2ครับตัวที่3นะครับผมตัวที่4นะครับตัวที่5นะครับผมและตัวที่6นะฮะ <laughs> โอเคครับ2ตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอีดานะครับกับโมโมก่อนเลยนะครับผมเจ้าหัวหน้าห้องของเรานะครับกดเลยครับปึ๊บมาครับมาดูนะครับเริ่มจากโมโมก่อนเลยนะครับดูที่ skill การต่อยธรรมดาทั่วไปก่อนนะปึ้งปึ้งปึ้งอ๋อเป็นใช้กระบองตีนะครับแล้วก็ ulti ก่อนเลยดีกว่าครับไม่ต้องดูอะไรแล้ว <laughs> เป็นการเคลี้ยงระเบิดครับนี่แล้วก็เสกค้อนครับปึ๊บอันนี้เป็นปืนใหญ่นะครับโอ้โหเท่ครับเท่แต่ว่า reload skill เนี่ยรู้สึกการช่วงการใช้ skill นี่รู้สึกจะใช้เวลาค่อนข้างนานครับนี่ดูปืนใหญ่นะครับกว่าจะตั้งแล้วกว่าจะยิงนะฮะนานพอสมควรนะเนี่ย <laughs> แต่เฟี้ยวครับแต่เฟี้ยวเดี๋ยวมาดูอีด่ากันบ้างนะอีกหนึ่งตัวนะปึ๊บ นี่โหใส่ชุดเกราะเท่มาเลยครับนี่ต่อยแบบธรรมดานะปึ้งปึ้งปึ้ง combo ทั่วไปปกติเลยนะตึ้ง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 โอเคดู skill หนึ่งครับ skill หนึ่งเป็นเตะธรรมดาครับปึ้งอ๋อเตะแบบใช้แรงหน่อยนะ <laughs> ดู skill สองดิปึ้งโอ้โหชาร์จเตะนะครับ ฟีดปึ้งชาร์จเตะนะครับแล้วดู ulti นะครับ ปึ๊บชาร์จพลังปึ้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 งโอ้โห ulti เท่ครับ ulti เท่มากอุ้ยรู้สึกว่ามีตัวล่องหนด้วยนะเมื่อกี้ ปึ้งตีครับตีปึ๊บ ตึ้ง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  ulti อีกทีนึงขอ ulti อีกทีนึงฟีดปึ๊บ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  เฮ้ย ulti เท่ครับอีดา ulti เท่มากโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ2ตัวแรกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันดีกว่านะครับคู่ต่อไปเนี่ยจะขอเป็นตัวจอมโจรแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาตัวออกก่อนปึ๊บปึ๊บเอาจอมโจรนะครับผมกับตัวเดนกิละกันแล้วค่อยเอาเดกุนะครับกับออลูไมนะครับคู่หูคู่ศิษย์คู่อาจารย์นะไว้ที่หลังสุดเลยละกันนะ <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่า2ตัวนี้ skill น่าจะเฟี้ยวกว่านะเดี๋ยวลองดูนะครับนี่โหแค่ตัวมันก็เท่แล้วอ่ะดูดิ แค่ตัวมันก็เท่แล้วอ่ะดู เดี๋ยวดูการตีทั่วไปนะครับ ปึ้งปึ้งอ๋อก็ใช้ดาบปกตินะปึ๊บปึ๊บอ๋อแล้วมีถอยนะครับแล้วก็วิ่งตีอีกทีนึงนะครับดู skill แรกครับ ปึ้ง skill แรกไม่มีอะไรนะปึ้ง skill 2เนี่ยเป็นการกระโดดนะครับแล้วก็กระโดดลงมาแทงนะครับดวลตีนะครับ ปึ๊บ ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอย่างเท่ครับนานด้วยนะครับทำเป็นเล่นไป <laughs> โอ้ ulti นานด้วยนะตัวอื่น ulti แป๊บเดียวเองนะครับ ไอตัวนี้รู้สึกจะใช้ ulti นานเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ย ปึ้งอ๋อเป็นการปาดาบแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บปาดาบนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปตีนะเมื่อกี้เห็นไม่ชัดนะครับรอบนี้เห็นชัดแล้วปึ้งอันนี้เป็นการกระโดดนะครับผมแล้วก็สับมีดลงมานะอ่ะลองตีอีกทีนึงดิ ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้ปิดหูปิดตาครับแล้วก็ฟัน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 นะครับเท่ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู skill ของเดนกิกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงอู้มีสายฟ้าผ่าลงมาเลยเหรอ ปึ้งปึ้งอ๋อเป็นตัวโจมตีระยะประชิดเหมือนกันนะครับแต่ skill เท่นะเฮ้ยไปไปมามากลายเป็น skill เท่มากนะครับเนี่ยดูดิเป็นสายฟ้านะครับเดี๋ยวลอง ulti ดูดิ ปึ๊บ ปึ้งโอ้โหคาเมคาเมฮ่า <laughs> คนละเรื่องละ นี่ skill หนึ่งโอ้ระเบิดพลังเท่เลยนะตัวนี้ อู้ทำเป็นเล่นไป skill เท่ทุกอันเลยนะครับเนี่ยไอเด็ดกีเนี่ย <laughs> จากที่ไม่ค่อยได้คาดหวังกลายเป็น skill เท่สุดเลยครับนี่ผมขอดู ulti อีกรอบหนึ่งแล้วกันปึ๊บชาร์จลงพื้นครับปึ้ง โอ้โหเท่อะเดี๋ยวดู skill combo ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งระเบิดพลังครับ skill สองขออีกทีหนึ่งปึ้งอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า2ตัวนี้นะครับ เดนกีกับจอมโจรสเตนนะครับผมอ่ะ ตัวต่อไปนะครับตัวไฮไลท์นะครับผมที่อยากดูมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ เดกูนะครับกับออลูไมโตะของเรานั่นเองนะครับเป็นตัว5ดาวทั้งคู่เลยนะครับออลูไมเป็นอาจารย์นะครับเดกูเป็นศิษย์นะครับผมผู้ที่ถ่ายทอดอัตลักษณ์นะครับวันฟอร์ออของเรานั่นเองนะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูดิแต่เดกูที่ผมว่า skill เหมือนเดิมแน่เลยแค่เพิ่มดาวขึ้นมาหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับผมกดเลยฮะ มาเดี๋ยวมาลองดูนะว่า skill เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ผมว่าเหมือนเดิมอ่ะดูรูปดูอะไรแล้วเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนี่ยปึ้ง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  ดูดิท่าดีดนิ้วปึ้งดีดลมนะปึ้ง สอยครับโอ้โห โอ้โหเหมือนเดิมเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บดวนตีเลยดิวีฟบึ้ม วันฟอร์สแม 100% นับ นี่ไง ดีดนิ้วด้วยลมปาน <laughs> ปานรูปแบบที่1 1 2 3 2 4 4 5 6 7 8 9นะนี่ไง มีตัวล่องหนด้วยนะ ปึ๊บโอ้โหแต่ถึงแม้ว่า skill มันจะซ้ำเนี่ยแต่รู้สึกว่าไอเดกูนี่มันจะต่อยมันมากๆนะ skill นี่มันเล่นมันจริงๆนะครับสำหรับเดกูตัวนี้นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองอาจารย์บ้างครับ ออไม้หน่อยออไม้หน่อยยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหมีหมัดรัวด้วยนะครับอาจารย์มีหมัดรัวด้วยปึ๊บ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 ปึ้งโอเค อันต่อไปครับวีดบึ้มโอ้โหต่อยเป็นพายุเลยนะครับดอกนี้ ชาร์จโอ้โหกว่าจะชาร์จเสร็จพอดีอะโดนเขาต่อยก่อนเดี๋ยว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  <laughs> โอ้ชาร์จนานจังเลยอาจารย์ เดี๋ยว ปึ้มปึ้ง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 โอ้โห skill เท่นะครับ smash นะครับแต่ว่าใช้เวลานานเหลือเกินนะครับ อ๋อนี่มันมีให้ชาร์จพลังด้วยนะเดี๋ยว ปึ้มเอาให้ล่วงก่อนเอาให้ล่วงก่อนเดี๋ยว วีด ปึ้งโอ้แค่นี้เหรอ <laughs> อ๋อแต่ว่ามันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค ก็ถือว่าโอเคแต่ก็ไม่ค่อยได้ว้าวอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับสำหรับ skill ของออไมนะครับ เดี๋ยวลองเป็นแกนทอริโน่ดูดิ มัน4ดาวแต่ผมอยากลองนะครับผมเดี๋ยวลองดูปึ๊บปึ๊บผมอยากเห็นคู่เนี่ยแกนทอริโน่นะไก่หัว2สีนะครับเดี๋ยวลองดูผมว่า skill มันน่าจะเหมือนกันนะครับผมต่างกันแค่ดาวแล้วก็พลังเท่านั้นเองนี่มาดูผู้อาวุโสของเราหน่อยครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมนี่ดูครับ โอ้โหไวด้วยนะ เดินไวมากๆนะครับไม่เหมือนออไม้เลยนะครับหรือไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะครับนี่โอ้ตีดูคล่องมากครับตัวนี้ ปึ้งปึ้งปึ้งโหสว่านควงเลยครับ ดวนตีได้วีดปึ้ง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 โอ้ skill เท่ครับทำเป็นเล่น ปึ้งอ๋ออันนี้เป็นการพุ่งครับพุ่งชนขึ้นเลยนะครับโอเค โอ้เท่ครับ เท่ครับเล่นมันมากครับตัวนี้ขอบอกเลยครับใครมีตัวนี้แนะนำเลยครับ เดินไวแล้วก็รู้สึก skill เนี่ยจะค่อนข้างไวมากๆนะเน้นแบบว่า combo เป็นหลักเลยนะครับ แจ๋วเลยอ่ะเดี๋ยวลองหัวสองสีบ้างดิ ลองต่อยดิปึ้ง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  โอ้โหตัวนี้เนี่ย skill อลังการจัดนะ <laughs> 4 ดาวนี่อลังการกว่า5 ดาวอยู่แล้วเนี่ยปึ๊บ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ปึ้งนี่แช่แข็งให้หมดโหดนักใช่ไหม โอ้โห skill อลังการมากนะครับเนี่ย ไอหัวสองสีเนี่ย skill อลังการจัดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเค สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็รีวิวไปทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะครับวันนี้เดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดจริงนะครับแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเข้านะตอนไหนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ